อ่านะ พอเวลาจะทำกับข้าวให้นึกถึงการช่องดีกว่ากินดินอ่ามาค่ะ มากับเมนูนี้เต้าหู้ผัดใบโหระพาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่เลยค่ะ การจะใช้เป็นเต้าหู้แผ่นนะคะ แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ความชอบของการจะหั่นลักษณะแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้หนึ่งแผ่นสองแผ่น ใครที่ชอบเต้าหู้เหมือนกัน สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เพิ่มหมูสับค่ะ หมูสับติดมันนะ ประมาณสักสองขีดเตรียมไว้ค่ะ การก็จะใส่ผักหอมใหญ่ประมาณครึ่งหัว แล้วก็พริกชี้ฟ้าสองเม็ด สีเขียวกับสีแดงอย่างละเม็ด แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมโขลกหยาบๆแบบนี้จ้า อีกหนึ่งจานอร่อยจ้า ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ มาค่ะ ก่อนจะไปผัด เดี๋ยวการจะมาพาทำน้ำซอสผัดแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ การก็จะใส่น้ำตาลค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชา อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อน ซอสปรุงรสเพิ่มความหอมหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งช้อน น้ำเปล่าหรือน้ำล้างครกก็ได้นะ การใช้น้ำล้างครกค่ะ สักประมาณ สามช้อน คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ปรับแต่งรสชาติจ้า บอกเลยค่ะ มือใหม่ขนาดไหนก็ผัดออกมาแล้วกินได้แน่นอน คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ลองชิมรสชาติดูเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำซอสผัดแบบง่ายๆ รสชาติถูกใจเราแล้วค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ค่ะ มาค่ะ มาผัดเต้าหู้กินข้าวกันจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้า การจะเอาเต้าหู้มาทอดให้ตึงๆก่อนนะ ใช้ไฟกลางค่ะในการทอด น้ำมันร้อนประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลย จะทอดเต้าหู้แค่ว่าพอเต้าหู้ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันเซ็ตตัว มันมีความอ่าเหลืองๆด้านนอก แต่ข้างในยังจะมีความนุ่มๆอยู่ ก็จะให้มีความแบบเนี่ยประมาณเนี้ย ไม่ได้ให้ทอดให้กรอบทั้งชิ้น เวลาเราจะตักเต้าหู้ขึ้น เร่งไฟแรงสุดเลยจ้า เพื่อไล่น้ำมัน น้ำมันเดือดแบบโกรธๆเนาะ เราก็ช้อนเต้าหู้ขึ้นเลยค่ะ นี่เห็นไหมสวยเลย เต้าหู้แบบนี้ ก็ยังจะมีความแบบข้างนอกมีความแบบเหลืองๆ ข้างในก็ยังจะมีขาวๆอมค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ แล้วเสร็จแล้วการก็จะเอาเทน้ำมันเนี้ยออก เหลือน้ำมันแค่ติดติดก้นกระทะแค่นี้ก็พอ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกัน นี่ พอเวลาผัดเราก็ใส่เครื่องพริกกับกระเทียมอะค่ะ น้ำมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเนาะ เนี่ยประมาณเนี้ย ผัดให้พริกกับกระเทียมค่ะ หอมฉุยเลย การผัดพริกกับกระเทียมเหลืองหอมได้ที่ประมาณนี้ การก็จะใส่ในส่วนของเต้าเจี้ยวลงไปเพิ่มความเข้มข้น อ้อยสักประมาณครึ่งช้อนก็พอ เนี่ยค่ะ ผัดลงไป อ่า เอามาผัดเพื่อให้เต้าเจี้ยวมันมีกลิ่นหอมด้วย เวลากินอะไรได้ อื้อหือ มันหอมอ่ะ ผัดเต้าเจี้ยวพริกกับกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูสับจ้าลงมารวน ลงมาผัด ผัดให้หมูสับสุกนะ สุกแบบพอดี ถ้าเห็นว่าเนี่ย เห็นว่าเฮ้ยมันผัดยากอะ่ะ พอเวลาเราใส่หมูสับไปแล้วมันผัดยาก เหยาะน้ำค่ะ น้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้ เหยาะลงไปสักเล็กน้อยจ้า ทีนี้ละค่ะ มันจะทำให้หมูสับอ่ะ อ่า มีความนิ่มแล้วก็ผัดง่ายขึ้น เห็นไหม อ่า หมูสับใช้เป็นหมูสับติดมันนะ ถึงบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ อ่า อ่า น้ำมันเยอะ เพราะว่าเราใช้หมูสับติดมันอะ เดี๋ยวพอเวลามันโดนความร้อนอะ น้ำมันจากหมูมันก็ออกมา ค่ะ ผัดให้มันสุกประมาณนี้ ไม่ต้องให้ถึงกับแห้งเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมูมันจะแข็งจนเกินไป น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ ลงไป ใช้ไฟกลางๆค่ะในการผัด การจะผัดให้เป็นน้ำซอสคลุกคลิก อืม รสชาติของการจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะ มีความเค็ม มีความอมหวาน พอดีแล้วค่ะ ลงตัวละ ค่ะ รอให้น้ำซอสเข้มข้น เซตตัวนิดนึง การก็จะใส่ในส่วนของนี่เลยค่ะ เต้าหู้ค่ะ ที่การเตรียมไว้ใส่ลงไป พักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ นี่ ดูความน่ากิน แต่ตอนนี้มีความหอมมากเลย เต้าหู้มันสุกแล้วเนาะ เราจะไม่ใช้การผัดนานค่ะ ก็จะใส่หอมแดง เอ้ย ไม่ใช่หอมใหญ่ลงไป แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกชี้ฟ้านี่ก็แล้วแต่หั่นเลยนะ ของการจะหั่นลักษณะแบบที่เห็นเนี่ย ใช้ไฟแรงๆเลยค่ะ ใส่ผักลงไป แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ ใส่มาก มีมากใส่มาก นี่โหระพาหลังบ้านกันค่ะ แล้วทีนี้เราก็ผัดให้โหระพาสุกนะ ใช้ไฟแรงสุดเลยจ้า คลุกเคล้าค่ะ ผัดให้โหระพาสุก ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ร้อนๆ ควันขโมงชงเชงเลยจ้า นี่เลยค่ะ เต้าหู้ผัดใบโหระพาหมูสับค่ะ ลองผัดกันดูนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆมาจ้า เนาะหอมมากเลยอ่ะ มันหอมแบบอบอวนอ่ะ หอมแบบชวนกินเลยนะ นี่เลยค่ะ ผัดร้อนๆแบบนี้แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆมา โอ้โห บอกเลยค่ะ อือหือ อีกหนึ่งจานค่ะ ทำง่ายๆจากเต้าหู้จากหมูสับแบบนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆอยู่กับบ้านแบบนี้มาฝากกันอีกค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ